สวัสดีครับ พี่น้องแกนนำการใช้เทคโนระดับสถานศึกษาทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียนนะครับ ช่วงนี้ศน.เข้าใจดีว่าเรามีภารกิจนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับงานประจำนะครับ คืองานที่โรงเรียนนั่นเองนะครับ แต่เรามีสัญญาใจต่อกันนะครับ ว่าเราคือแกนนำแล้วก็ต้องนำความรู้จากการสื่อสารกันระดับเขตพื้นที่กับสถานศึกษานะครับ ต้องไปขยายผลไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ คณะครูและบุคลากรทุกท่านในโรงเรียนนะครับ ดังนั้นเรามี Y L G อยู่นะครับ Y L G อยู่กับเรามานานแล้วนะครับ นั่นคือการบูรณาการระหว่าง ออนไลน์ on demand และ on-site นะครับ การจัดอบรมในวันนี้ถือเป็นออนไลน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี on demand ผสมผสานให้นะครับ ในการทำคลิปส่งให้ท่านได้รับชมกันต่อนะครับ แล้วก็อาจจะมี on-site ในการประชุมคณะทำงานกลุ่มย่อยขึ้นมานะครับ เพราะวันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันนั้นเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เป็นเรื่องของสื่อนะครับ คลังสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือ โอ บี อี ซี Content Center ซึ่งทางสพฐ.ได้จัดให้พวกเราได้นำมาใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่คุ้มค่านะครับ นอกจากการเข้าไปใช้งานในคลังสื่อแล้ว วันนี้เรามาพูดกันถึงการผลิตสื่อ การอัปโหลดสื่อเข้าไปในระบบนะครับ และเรื่องสำคัญคำศัพท์ติดปากใหม่คือ ซี วี เอส นะครับ ก็คือพูดคำย่อกันก่อนเนาะวันนี้ เดี๋ยวในการจัดประชุมออนไลน์ของเราจะพูดถึงคำเต็ม รู้จักกันแบบเต็มๆนะครับ ก็คือการกลั่นกรองสื่อนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าที่ของสำนักงานเขตพื้นที่ครับ ที่จะแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อกลั่นกรองสื่อของพวกเราทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียนนะครับ ให้ได้มีสื่ออยู่ในระบบคลังสื่อของสพฐ.ครับ แล้วพบกันนะครับ เช้านี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบเพื่อการประชุมเชิงปฏิบัติการว่างั้นนะครับ ในรูปแบบออนไลน์ แล้วพบกันครับ เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ แปดครึ่งเลยนะครับ เก้าโมงจะเป็นพิธีเปิดครับ สวัสดีครับ